นี่ครับ Z4 ครับผม Z4 ทราย1คิวหิน1คิว เดี๋ยวนี้เทสระบบ นะครับ ก็2ตันนิดๆครับผมประมาณ2ตันโดยประมาณ นี่ครับรถตัก โอเคครับนิ่งอยู่ นี่ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเอาปูนอีก5ลูกนะครับ ปูนอีก5ลูก สบายครับผม2ตัน โดยประมาณ ช่วงล่างโอเคครับผมโอเคครับ หิน1คิวนะครับผมทราย1คิวเครื่อง11แรงคูโบต้า มาแล้วครับ อันนี้ดูการบรรทุกนะครับผมอันนี้ให้ดูเครื่อง11แรงเอาทดลองระบบ เหลือๆครับผมคันนี้ ไปแล้วครับ2คิว อ๋อ2คิวครับผม ทราย1หิน1ไปแล้วไปแล้วครับ มาแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับทราย1คิวหิน1คิว เครื่อง11แรงคูโบต้า